น้องเทนนิสคว้าแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์มากที่สุด แปด รายการ ประกาศซ้อมหนักลุยต่อศึกใหญ่ชิงแชมป์โลกเวิลด์ไฟนอล ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันเทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนามที่ สาม สนามสุดท้ายของปีครับรายการแมนเชสเตอร์เวิลด์เทควันโดกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมีจอมเตะของไทยลงสนาม สอง คน คือน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจครับแชมป์โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงเจ้าของแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์สนามที่ สอง ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยลงแข่งขันในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงครับน้องเทนนิสพาณิภัคมือวางอันดับ สอง ของรายการได้บายในรอบแรกครับก่อนที่จะเอาชนะชาเอลอไซนี่ครับมือ สิบแปด จากอียิปต์ อาบิซักเซมเบิร์กครับมือ สิบ จากอิสราเอลและเกาชิงมือ สิบเก้า ของจีนนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับพาณิภัคมาพบกับเมิร์ฟดินเซลครับมือ ห้า จากตุรกีที่เอาชนะอาเดนาซาเรโวครับเต็งหนึ่งและเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ จากสเปนมา สองต่อหนึ่ง ยก การแข่งขันระหว่างน้องเทนนิสพาณิภัคกับเมิร์ฟดินเซลครับปรากฏว่าทั้งคู่เล่นกันอย่างระมัดระวังตัวแต่ว่าน้องเทนนิสอาศัยประสบการณ์ที่เหนือกว่าแต่เอาชนะดินเซลไปได้ สองต่อศูนย์ ยกด้วยสกอร์นะครับ หนึ่งต่อศูนย์ และ สามต่อสอง คว้าแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์สองรายการติดต่อกันได้สำเร็จและยังทำสถิติเป็นนักกีฬาเทควันโดที่คว้าแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์มากที่สุดรวม แปด รายการด้วยนะครับหลังสิ้นสุดการแข่งขันครับผมมีบทสัมภาษณ์ของน้องเทนนิสพาณิภัครวมถึงโค้ชเชชัดชัยชเวหัวหน้าผู้ฝึกสอนมาฝากกันด้วยครับ
ค่ะสำหรับการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนามที่สามค่ะ ก็วันนี้ได้เหรียญทองค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่แบบได้เหรียญกรังด์ปรีซ์เยอะที่สุดค่ะ เป็นเหรียญทองค่ะ ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ แล้วก็กลับไปก็จะต้องฝึกซ้อมหนักขึ้นค่ะ แล้วก็เรียนรู้กติกาใหม่ให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่ายังมีอีก สองแมตช์ที่เหลือในปีนี้ค่ะ ก็คือชิงแชมป์โลกที่เม็กซิโก แล้วก็เวิลด์กรังด์ปรีซ์ไฟนอลที่ซาอุดิอาระเบียค่ะ
ครับ ครับก็ครั้งนี้ก็เป็นอ่า World Grand Prix อ่าซีรีส์สามก็ที่แมนเชสเตอร์ครับที่อังกฤษครับก็เอ่อวันนี้ก็เราก็เอ่อลงแข่งสองคนครับรุ่นสี่สิบเก้าอ่าน้องเทนนิสครับห้าแปดก็เป็นน้องฮามานครับก็ก็พูดถึงฮามานก็เขาก็แมตช์แข่งขันใหญ่ๆก็เป็นแมตช์ครั้งนี้ครั้งแรกครับแต่ว่าฮามานก็ได้ชนะสองสองรอบสองครั้งก็ก็วันนี้ก็เล่นดีครับก็ผมก็พอใจจริงๆครับแต่ว่า วันนี้ก็ไม่ได้เรียนครับแพ้ก็รอบชิงธงแดงแต่ว่าเอ่อผมก็ดูเรื่องสำคัญก็ก็เรื่องเล่นครับก็เขาก็เล่นดีมากครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะผมคิดว่ามีอนาคตดีครับแล้วก็สำหรับเทนนิสก็เอ่อตั้งแต่ที่กลางปรีที่ปารีสครับก็หลายคนก็ขึ้นมาจากเยาวชนแล้วก็เป็นนักกีฬาตัวใหม่ขึ้นมาครับรุ่นสี่สิบเก้าครับเพราะฉะนั้นก็ครั้งนี้ด้วยครับก็เป็นปกติอ่าเป็นนักกีฬายุโรปก็ยังแข่งอ๋อแข่งแข่งอยู่ครับก็แข่งขันเพราะฉะนั้นก็เป็นสเปนกับเป็นตุรกี ก็ก็ยังก็เล่นดีครับ แต่ว่าก็ครั้งนี้ก็ได้เหรียญทองครับ แต่ว่าเอ่อเราก็ต้องอีก สอง ปีที่โอลิมปิกครับ อันนี้ก็สิ่งสำคัญที่สุดก็เราก็ต้องต้องปรับตัวเราก็ต้องต้องให้เพิ่มเติม ก็ยังยังอ่าต้องต้องเราก็เพิ่มเติมอีกครั้งนึงครับ แต่ว่าวันนี้ก็ได้เหรียญทองก็ดีใจเราก็ก็ก็วันนี้ก็ได้ความสำเร็จที่แมนเชสเตอร์ด้วยครับครับผม
ขณะที่ในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายครับ ฮามันธนกิจยอดรัก จอมเตะดาวรุ่งของไทยที่ประเดิมศึกใหญ่ระดับนานาชาติเป็นครั้งแรกในชีวิต ลงสนามในฐานะมืออันดับที่ ยี่สิบห้า ของรายการครับ ในรอบ แปด คนครับ ฮามันเจอศึกหนักครับ พบกับวิโตเดลาควิยาครับเต็งหนึ่งของรายการครับ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ จากอิตาลี ปรากฏว่าธนกิจแพ้ไปนะครับ หนึ่งต่อสอง ยกด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อหก สิบสี่ต่อสี่ และ หนึ่งต่อห้า ตกรอบ แปด คนสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดายครับ โดยการแข่งขันรายการนี้มีนักกีฬาไทยแข่งขันเพียงแค่ สอง คนนะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป และหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ